เชิญเที่ยวงาน วันพระสุนทรพิพิธ บุญคุณลาน ของดีอำเภอโกสุมพิสัย ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย รับชมขบวนแห่อันยิ่งใหญ่อลังการ พิธีบวงสรวงพระสุนทรพิพิธ พิธีสู่ขวัญข้าว ขบวนนางรำเปิดงานกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ชีวิต ภายในงานยังพบกับมหกรรมสินค้าราคาถูก อาหารรสเลิศ สินค้าโอท็อป รำวงย้อนยุค สวนสนุกชุดใหญ่ ไม้ดอกไม้ประดับ รับชมการประกวดและการแสดงอาทิเช่น การประกวดส้มตำลีลา การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การประกวดธิดาโกสัมพี การเดินแบบเส้นสายลายผ้า การประกวดเต้นแอโรบิก และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพระสุนทรพิพิธ บุญคุณลาน ของดีอำเภอโกสุมพิสัย